กันด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในช่อง DEAWDEAWFF2 นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่น ROV กันนะครับคุณผู้ชม มาอย่าลีลารอช้า เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยนะครับคุณผู้ชม มีใครจะเข้าไหม ผมจะเล่น ผมจะเล่นตัวนี้นะครับ มา ROV
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคนะครับ มาเลยนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ไปตรงกลางใช่ไหมเนี่ย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เอานี้ก่อน เอานี้ก่อน
What even is your end game, Gilder?
เฮ้ย อุ้ย ไม่ให้หนี
First blood.
Ha! I'll be legendary!
ตีป้อม ตีป้อม
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อม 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 อันนี้ดิ โอ้
Come on!
Your team has destroyed a tower.
ตีป้อม ตีป้อม
Company, charge!
ป้อมจะแตกแล้ว
Here we come!
โอ้ย ไม่ไหวแล้ว
You have been defeated.
Minchong Horny
เมื่อกี้ไม่ไหวนะครับ
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
What even is your end game, Gilder?
An enemy has been defeated.
Come on, laugh a little.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
อุ้ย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 หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เอาเลยเอาเลยเอาเลยอือหือไปเพื่อนหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนดิโอ้หนีก่อนหนีก่อน
Your team has destroyed a tower. You have defeated an enemy. Ultimate. Your team has destroyed a tower.
ผมรู้ว่าท่าจะไม่ดีแล้วผมขอกลับก่อน
What even is your end game, Gilder?
Your team has destroyed a tower.
เอาเลยนะทุกคนเอาเลย
An enemy has been defeated.
เอาเลยเอาเลย
Never fall!
You have defeated an enemy. Double kill.
เอาเลยเอาเลย
Boys!
เดี๋ยวจัดการเอง
Destroyed a tower.
เดี๋ยวจัดการเอง
Your team has destroyed a tower.
Wait. Party
ตีป้อมตีป้อม
Kill.
ป้อมจะแตกแล้ว
Victory.
โอเคนะครับก็ชนะแล้วนะครับผม โอเคนะครับผมก็จะเล่นอีกตาหนึ่งนะครับคุณผู้ชมโอเคมาเริ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ Continue เลย เล่นอีกครั้งหนึ่งนะ ไม่เอาตัวเดิมแล้วนะครับเอาตัวอื่นนะ เอาตัวนี้แล้วกันนะ
ยินดีต้อนรับสู่ ROV
โอเคมาเลยนะครับ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก
ไป
5 วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน You're heavy.
มาเลย
You're one to talk.
นี่ ไม่ให้หนี
First blood.
ดีมาก มา อุ้ยโดนยิงโดนยิง
An ally has been defeated.
ตีปั้มตีปั้ม ตีปั้มเร็วๆขอตีปั้มให้แตกก่อนดี
Enemy double kill.
ควรเลย
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
เจ็ด
Faster, T! Ultimate.
You have defeated an enemy.
นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน ปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ นั่นน่ะอีกแล้วอะ อีกแล้วอะ
An
อย่าอีกดี ไป
Defeated an enemy.
อีกแล้วนี่ ผมขอหนีก่อนขอหนีก่อน จะตายแล้ว ถ้าไม่ดีแล้วผมกลับบ้านดีกว่า
An enemy has been defeated.
ถ้าไม่ดีแล้วผมขอกลับบ้านก่อนนะครับคุณผู้ชม
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Double kill.
เติมแผลเติมแผล
A trash panda.
ไม่
We're going too
Scorching brand.
Your team has destroyed a tower. Ultimate. We'll be back. Double kill. Triple kill.
เฮ้ย อย่าหนีอย่าหนี
No! I mean, quad kill.
ไปไปไป
Your
โอ้มาอีกแล้วนี่
destroyed a tower.
สองตัวเลย
Mega kill. Your team has destroyed a tower.
โอ้ สามสี่ตัวเลยเหรอ
Mega kill.
โอ้สามตัวเลย ไม่ได้การแล้วหนีดีกว่า
We're going too fast.
ขอหนีก่อนนะครับ
Mega kill. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
Nice assist.
An enemy has been defeated.
Faster, T.
I think I'm gonna faint.
โอเคผมกลับมาแล้ว โอ้มากันสามตัวจะสู้ไหวไหม
Your team has destroyed a tower. Double Kill. Triple kill.
มาดิ มาดิ
Legendary.
ป้อมแตก
Victory.
โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ และเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย บาย